บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เต้ยจรินทร์พรเปิดบ้านสุดคิวที่เขาใหญ่ต้อนรับญาญ่าจิบชายามบ่ายที่สวยมาก เต้ยจรินทร์พรเปิดบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ต้อนรับญาญ่าอุรัสยาสองสาวร่วมเฟรมน่ารักมาก ในละครอาจจะเคยเจอกันแค่เรื่องเดียวสำหรับสองนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยากับเต้ยจรินทร์พรและในชีวิตจริงก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่ร่วมทริปเที่ยวใดๆอาจเป็นเพราะก๊วนเพื่อนสนิทคนละกลุ่มนั่นเองแต่มิตรภาพคนบันเทิงมีให้กันเสมอ ความน่ารักความสนิทที่ไม่ค่อยออกสื่อกับภาพล่าสุดญาญ่าได้มาเยี่ยมบ้านหลังงามของเต้ยจรินทร์พรที่เขาใหญ่ที่ถูกแต่งไว้อย่างมินิมอลน่ารักและลงตัวสุดๆทั้งภายในบ้านและสวนนอกบ้านที่ถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และดอกไม้ที่มีสีสันทำให้บ้านสดชื่นสดใสเหมือนเจ้าของมากๆก็ไม่รู้ว่าญาญ่ามาศึกษาการตกแต่งบ้านของนางเอกรุ่นพี่หรือเปล่าเพราะตัวเธอเองก็กำลังสร้างบ้านที่เขาใหญ่เช่นกันและต้องบอกว่าภาพของเต้ยญาญ่าอยู่ในเฟรมเดียวกันน่ารักคูณ2มากๆครับขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ